สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และเราก็มาอยู่ในเกม Eternium นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ ผมว่าผมเป็นคนพิการครับ โอเค คุยกันนี้ก่อน ส่ง quest โอ้เสื้อเน่า ไม่เอา ขายทิ้ง คือเสื้อมันก็ดีนะ แต่ของเราดีกว่าไง ด่านที่ 21 นะครับ
There's nothing like the forest. Now it's a party. For Eldorado! On my way. Attack! Going there. For gold and glory, I guess. On my way.
เดินช้าๆนะครับ
Hey, where'd you go?
เลเวล 35 ตัวเพื่อนเราที่เป็นนักดาบนะ
Yes. Going there.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยมา ไปเอา ฝั่งนู้นก่อน เผื่อมีของนะครับ
On my way.
เห็นป่ะ มันมีอะไรให้เราสำรวจนะ เจอ คนแคะนะครับ
Aye, aye.
Stronger enemy ahead. Bang! Not your best day, eh? Attack! Indeed.
ดูแผนที่ไปด้วยนะ
Aye, aye. That got it. On my way. Vengeance!
โอ้โห ตายเลย เห็นป่ะ มันจะยากตรงนี้นะครับ
Shiny coins for rainy day.
โดนไม้ตายเข้าไปนะ โอ้โห
Treasure! Over there!
เราต้องค่อยๆเดินไปนะครับ
Going there. For treasure! I don't think this one was ragged.
แล้ว หลังๆอ่ะ คือแบบ มันจะเยอะแบบโคตรโคตรเยอะอะ ที่ไอ้พวกตัว มีพลังรอบๆตัวนะครับ
Some gold. Be gone!
คือถ้ามันมาแบบเมื่อกี้เนี้ย เราจะตายเอานะ ถ้ามันอึดด้วยนะ
Make way. Aye, aye.
รอให้หายไปก่อน
On my way.
Still recharging. And troll off. Aye, aye.
เกือบตายนะ โอ้ ใส่แทนเพิ่มมา200นะครับ
Going there. Treasure chest.
โอเคผ่านแล้ว อ๋อ นิดเดียว
On my way.
หมวกไม่ดีนะ แต่มันดีกว่าไม่มีสีอะ ราคานะ
Aye, aye.
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเจอกัน เนี่ย เวลาเราใส่คีหรืออะไรเพิ่มเข้าไปมันจะดีมากเลยนะ แต่ผมจะเก็บไว้ก่อนนะ โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับ